เขากับเพื่อนนักเรียนอีกสามคนแอบขึ้นไปทำบางอย่างบนอาคารร้างแห่งนั้น มันเป็นอาคารเรียนหลังเก่าที่เคยมีนักเรียนเสียชีวิตโดยไม่ทราบสาเหตุ และทั้งสามก็ได้หลุดเข้าไปอยู่ในห้องสองหนึ่งสามห้องที่ว่ากันว่าเต็มไปด้วยอาถรรพ์พวกเขาจะกลับออกมาได้หรือไม่ หรือจะติดอยู่ที่นี่ไปตลอดกาล พอดีว่าผมไปเจอเรื่องแปลกๆมา มันเกิดขึ้นในวันที่ผม ไอ้ป๋อย ไอ้เกม แอบขึ้นไปสูบบุหรี่บนอาคารเก่าหลังโรงเรียน มันเคยเป็นอาคารที่ใช้เรียนมาก่อน แต่พอโรงเรียนของเราได้สร้างตึกใหม่ ทุกอย่างก็ถูกย้ายออกไปจากอาคารแห่งนั้น ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดพอสมควร เพราะอาคารสองชั้นหลังนี้ ก็ยังมีสภาพพอใช้ได้ แต่ทุกวันนี้มันถูกใช้เป็นเพียงแค่ห้องเก็บของ ตอนที่เราขึ้นมาสูบบุหรี่ก็เป็นเวลาประมาณช่วงเย็น พอดีว่าบ้านของพวกเราอยู่ใกล้กับโรงเรียน การขึ้นมาสูบบุหรี่ในสถานที่แบบนี้สร้างความตื่นเต้นให้พวกเราไม่น้อย ทว่าในระหว่างที่ยืนสูบบุหรี่อยู่บนชั้นสอง ก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้นจนได้ ปรากฏว่ามีเสียงฝีเท้าดังขึ้นมาจากบันได ผม ไอ้ป๋อย ไอ้เกม รีบวิ่งไปแอบอยู่หลังเสา ดูเหมือนว่าคนที่ขึ้นบันไดมาก็คือลุงแดงภารโรงของโรงเรียนแห่งนี้ ตอนแรกพวกเรากลัวมาก คิดว่าแกจะขึ้นมาดูข้างบน แต่ลุงแดงกลับทำเรื่องตรงกันข้าม แกเอาแม่กุญแจออกมา แล้วทำการล็อกประตูชั้นสองเอาไว้ นั่นสร้างความตกใจพอสมควร แบบนี้เราก็ไม่สามารถลงจากอาคารแห่งนี้ได้ละสิ หลังจากลุงแดงเดินหายไปแล้ว เราสามคนก็ปรากฏตัวออกมา สีหน้าทุกคนบ่งบอกถึงความตกใจ ไอ้ป๋อยเอ่ยว่า เอาไงดีวะ แบบนี้จะลงยังไงล่ะเนี่ย ไอ้เกมบอก นั่นสิ กว่าแกจะมาเปิดอีกทีก็ตอนเช้า เราต้องติดอยู่บนนี้ทั้งคืนเลยหรือวะ เดี๋ยว พวกมึงใจเย็นๆก่อน ผมยกมือปรามทั้งสองคน พวกมึงคิดไม่ออกจริงๆหรือวะ ก็โทรไปบอกให้ใครสักคนไปบอกยามว่าเราติดอยู่บนนี้สิ เดี๋ยวลุงแกก็กลับมาเปิดให้เองแหละ แต่ถ้าทำแบบนี้ลุงก็ต้องรู้ว่าพวกเราแอบขึ้นมาสูบบุหรี่สิวะ มึงก็อย่าให้แกรู้ว่าสูบสิ หาเหตุผลที่มันฟังขึ้น มาหยิบของให้ครูอะไรแบบนี้ แต่แกจะเชื่อพวกเราเหรอ เออน่ะ พวกมึงจะเสี่ยง หรือว่าจะนอนอยู่บนนี้ทั้งคืนล่ะ เออ ก็ได้วะ ไอ้ป๋อยล้วงโทรศัพท์ออกมา กดโทรไปบอกเพื่อนให้เข้ามาช่วย กูบอกเรียบร้อยละ มันบอกว่าประมาณยี่สิบนาที ตอนนี้อยู่ข้างนอก ไอ้เก่งทำหน้าหนักใจ ยี่สิบนาทีเลยเหรอ ถึงตอนนั้นก็มืดแล้วสิ ระหว่างรอเพื่อนไอ้ป๋อย พวกเราสามคนก็ยืนสูบบุหรี่จนหมดมวน หลังจากนั้นก็คุยกันว่าจะทำอะไรต่อดี ไอ้ป๋อยมันเสนอว่าอยากลองสำรวจอาคารหลังนี้ดู มันเป็นอาคารเก่าแก่ แม้เราสามคนจะแอบขึ้นมาสูบบุหรี่อยู่บ่อยๆ แต่ก็ยังเดินสำรวจไม่ทั่ว ตอนที่เดินสำรวจ ไอ้เก่งก็เล่าว่า พวกรุ่นพี่เคยเล่าตำนานของอาคารหลังนี้ให้ฟัง บอกว่ามันเป็นอาคารที่เฮี้ยนมาก เพราะมีนักเรียนเสียชีวิตอยู่ที่นี่ ได้ยินเช่นนั้นผมก็รีบถามว่าตายยังไงตายที่ไหน ไอ้เก่งก็บอกว่าสาเหตุการตายไม่แน่ใจ บางคนก็เล่าว่าตายเพราะป่วย บางคนก็เล่าว่าตายเพราะถูกเพื่อนในห้องแกล้ง บ้างก็เล่าว่านักเรียนคนนั้นฆ่าตัวตาย แต่ที่แน่ๆ รุ่นพี่ทุกคนยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่า ห้องที่เกิดเหตุก็คือห้องหมายเลขสองหนึ่งสาม พอได้รู้เช่นนั้น ผมก็รีบเดินนำไปที่ห้องสองหนึ่งสามทันที นี่เหรอวะ ห้องที่เกิดเรื่องอะ ไอ้เก่งพยักหน้า เห็นเขาว่าห้องนี้นะ เอ๊ะ หรือว่าห้องสองศูนย์สามวะ กูจำได้ว่าลงท้ายด้วยสาม อะไรของมึงจำผิดผิดถูกถูก กูจำได้ก็บุญละ เลขตั้งสามตัว อย่างพวกมึงไม่มีปัญญาจำหรอก แล้วในตอนนั้นผมคิดยังไงก็ไม่รู้คว้ามือไปที่ลูกบิด แล้วลองหมุนให้มันเปิดออก ปรากฏว่าประตูของห้องสองหนึ่งสามไม่ได้ถูกล็อกเอาไว้ ประตูบานนั้นเปิดออกมา ปรากฏให้เห็นห้องด้านในที่เต็มไปด้วยฝุ่นและหยากไย่ เขาไม่เอาคนมาทำความสะอาดหน่อยหรือวะ ผมเดินนำเข้าไปในห้อง ดูเหมือนว่าโต๊ะและเก้าอี้ทั้งหมดในห้องนี้จะถูกนำไปกองรวมกันไว้ที่มุมห้อง บานหน้าต่างติดลูกกรงถูกปิดเอาไว้สนิท กระดานดำยังน่าจะใช้ได้ ส่วนหิ้งพระก็เหลือแต่หิ้งไม่มีพระอยู่ ผมเอ่ยว่า ทำไมเขาไม่ใช้ที่นี่เป็นห้องเรียนวะ อาคารใหม่อยู่กันโคตรแออัด แบ่งมาเรียนที่นี่บ้าง จะได้หายใจโล่งขึ้นมาหน่อย ไอ้ป๋อยบอกว่า นั่นสิ ถ้าไม่อยากใช้อาคารเก่า ทุบแล้วสร้างใหม่ก็สิ้นเรื่อง ปล่อยไว้แบบนี้ให้เป็นอาหารปลวกหรือวะ ทว่าในระหว่างนั้นเอง ดูเหมือนว่าไอ้เก่งจะได้พบบางสิ่งอยู่ที่พื้นห้อง เฮ้ยพวกมึง มีกระดาษอะไรก็ไม่รู้อยู่ตรงนี้วะ ไอ้เก่งหยิบกระดาษแผ่นนั้นขึ้นมา ผมกับไอ้ป๋อยเสนอหน้าเข้าไปอ่าน ในนั้นเป็นข้อความที่ถูกเขียนไว้ด้วยลายมือ กฎและข้อปฏิบัติสำหรับห้องสองห หนึ่งสาม กฎข้อที่หนึ่ง ห้ามเข้ามาในห้องนี้หลังหกโมงเย็น หากเข้าไปหลังจากเวลานี้ คุณจะไม่สามารถกลับออกมาได้ กฎข้อที่สอง ไม่มีวิธีออกจากห้องแห่งนี้ นอกจากการรอให้ถึงช่วงเช้าของอีกวัน แต่มันมีโอกาสน้อยมาก ที่คุณจะอยู่รอดจนถึงตอนนั้น โดยไม่เสียชีวิตหรือสติไปเสียก่อน กฎข้อที่สาม หากคุณเผลอหลุดเข้ามาอยู่ในห้องนี้ตัวคนเดียว และไม่สามารถออกไปได้ โปรดทำใจเสียเถอะ วิญญาณของคุณต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดไป กฎข้อที่สี่ หากเข้ามาอยู่ในห้องนี้มากกว่าหนึ่งคน จำไว้ว่าจะมีหนึ่งในพวกคุณมีอันเป็นไป ส่วนที่เหลือมีโอกาสสูงที่จะต้องเสียสติไปตลอดชีวิต กฎข้อที่ห้า มีอะไรอยากจะสั่งเสียไหม โปรดเขียนมันไว้ในกระดาษ มันเป็นโอกาสสุดท้ายของคุณ หลังจากอ่านสิ่งที่อยู่ในกระดาษจนจบ เราสามคนก็หันมองหน้ากัน ใครแม่งเล่นเรื่องไร้สาระแบบนี้วะ ผมหัวเราะ <laughs> นำกระดาษแผ่นนั้นมาจุดไฟเผา ไร้สาระชิบหายเลย ไอ้ปอยล้วงโทรศัพท์ออกมาเล่น มึงจะรีบเผาทำไม กูว่าจะถ่ายรูปอัพลงเฟซสักหน่อย แล้วเมื่อกี้มึงไม่บอกกูล่ะ ทว่าในระหว่างนั้นเอง ก็มีลมวูบใหญ่ พัดให้ประตูของห้องงับปิดดังปัง เมื่อเป็นเช่นนั้น ความมืดก็เข้ามาปกคลุม อ้าว อะไรของมันวะ ผมเดินไปที่ประตูบานนั้น แล้วลองหมุนลูกบิด ปรากฏว่าครั้งนี้ไม่สามารถเปิดออกไปได้ เอ้า ประตูล็อกเฉยว่ะ เมื่อกี้ยังเปิดได้อยู่เลย ไอ้ป๋อยเดินเข้ามาดู ไม่แปลกหรอก ลูกบิดมันเก่าขนาดนี้ คงค้างละมั้ง ผมถอนหายใจออกมา เดี๋ยวไอ้พวกนั้นขึ้นมา ค่อยให้มันถีบเข้ามาแล้วกัน ในตอนนั้นไอ้เก่งก็เดินไปที่สวิตช์ไฟของห้อง กดเปิด ปรากฏว่ามีแสงสว่างจากหลอดไฟ อ้าว ไฟติดเฉยเลยว่ะ สิ่งนั้นทำให้ผมรู้สึกทึ่ง เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ เก่าขนาดนี้ติดได้ไง ไอ้ปล่อยว่า นั่นดิ ประหลาดแท้ว่ะ แต่ก็ดีละ จะได้ไม่ต้องอยู่มืดๆ เออ แล้วนี่กี่โมงแล้ว เมื่อไหร่ไอ้พวกนั้นจะมาสักที ไอ้ปอยก้มมองโทรศัพท์ หกโมงกว่าละ เดี๋ยวกูลองโทรหามันแป๊บ ไอ้ปอยเลื่อนหาเบอร์อยู่สักพัก ทว่ากลับมีบางอย่างทำให้มันแสดงสีหน้าไม่ค่อยดี มีอะไรวะไอ้ปอย มันชูโทรศัพท์ขึ้นมา ไม่มีเน็ตว่ะสัญญาณหายเฉยเลย อ้าวอะไรวะ ไอ้เก่งส่ายหน้าเบาๆ ไม่มีอะไรหรอก ห้องนี้มันคงอับสัญญาณเดี๋ยวพอออกไปข้างนอกก็กลับมาเองเชื่อกูสิ หลังจากนั้นเราสามคนก็ยืนทำหน้าเซ็ง ผมล้วงไฟแช็กขึ้นมาจุดเล่น เฮ้ยแบบนี้น่าเบื่อชะมัดญาติ แล้วเมื่อเวลาผ่านไปได้ครู่หนึ่ง จู่ๆก็มีเสียงคลุกคลักดังเข้ามาจากมุมห้อง เราสามคนพร้อมใจกันหันไป พบว่าเสียงดังเข้ามาจากบริเวณที่มีโต๊ะเรียนวางกองไว้ เสียงอะไรวะ ผมเดินนำเข้าไปดู มันเป็นเสียงสั่นไหวๆของโต๊ะเรียน เหมือนกับมีตัวอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ในนั้น นั่นดิ ตัวอะไรมาวิ่งอยู่ในนั้นวะ ผมพยายามมองเข้าไปในกองโต๊ะ แต่มองเท่าไหร่ก็ไม่พบสิ่งที่ให้กำเนิดเสียง พอมันดังไปได้สักพักผมก็เกิดรำคาญขึ้นมาใช้เท้าเตะเข้าไปที่โต๊ะตัวหน้าสุด ปรากฏว่าเสียงเมื่อสักครู่เงียบหายไปไอตัวที่เคลื่อนไหวหยุดชะงักไปแล้ว เมื่อกี้มันตัวบ้าอะไรไอ้ป๋อยเอ่ยว่า น่าจะเป็นหนูละมั้งโต๊ะมากองรวมกันแบบนี้กูว่าถ้าเรารื้อออกมา ได้เจอพวกมันเป็นรังแน่ <laughs> พวกหนูน่ารำคาญเดี๋ยวก็จุดไฟเผาให้ซะหรอก แต่ทันใดนั้นเองก็มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น มีเสียงดังจากหลอดไฟ เมื่อเงยหน้าขึ้นก็พบว่ามันติดติดดับดับ ให้อารมณ์เหมือนไฟกระพริบในผับ อะไรอีกวะกระพริบแบบนี้น่ารำคาญ ผมเดินกลับไปยังสวิตช์ไฟ แล้วกดดับมัน เออสิ้นเรื่อง ไอ้ปล่อยว่า มึงก็ไม่น่าไปเปิดมันแต่แรกนะไอ้เก่งรู้ๆอยู่ว่าไฟมันเสียแล้ว กูก็แค่อยากลองดูเก่าขนาดนี้แค่มันติดให้มึงแป๊บเดียวก็บุญแล้ว หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปอีกครู่ใหญ่ ตอนนี้สีหน้าของเราสามคนเริ่มแสดงความเครียดออกมา กูว่านี่ มันชักจะแปลกๆแล้วนะ ไหนมึงบอกว่ายี่สิบนาทีไง นี่มันจะชั่วโมงแล้วเนี่ย ไอ้ปล่อยว่า ใจเย็นสิวะ ยี่สิบนาทีหมายถึงเพื่อนของกูมาถึงโรงเรียน กว่ามันจะไปตามพานโรงก็ต้องใช้เวลาสักพักแหละ คืนนี้มีบอลเตะหัวค่ำด้วยถ้ากูไม่ได้ดูนะเป็นเรื่องแน่ ไอ้เก่งเอ่ยออกมาว่า เดี๋ยวก่อนสิหรือว่ามันจะเป็นอีกอย่างวะ เพื่อนของไอ้ป๋อยอาจจะมาถึงแล้ว แต่มันหาเราไม่เจอ หืม ผมกับไอ้ป๋อย หันมองหน้ากัน หมายความว่าไงวะ ก็แบบว่า เราติดอยู่ในห้องแบบนี้ ไอ้พวกนั้นก็เลยเดินหาไม่เจอ มันอาจจะคิดว่าเรากลับออกไปแล้วก็ได้ ได้ยินเช่นนั้นผมกับไอ้ป๋อยก็น่าเสีย เวรนี่กูต้องติดอยู่ที่นี่ทั้งคืนเลยหรือวะ นั่นสิ อะไรแม่งจะซวยแบบนี้เนี่ย ทว่าในระหว่างนั้นเองก็มีเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น จู่ๆไอ้เก่งก็แสดงอาการประหลาดออกมา มันเอามือกุมที่อกก่อนจะทรุดลงไปนอนอยู่บนพื้น เฮ้ยไอ้เก่งมึงเป็นอะไรวะผมกับไอ้ป๋อยเดินเข้าไปดู มึงเป็นไรไอ้เก่ง ร่างของไอ้เก่งสั่นกระตุก เราสองคนเห็นเช่นนั้นก็เย็นวาบไปทั่วแผ่นหลัง แล้วเมื่อมันกระตุกได้สักพักไอ้เก่งก็นอนแน่นิ่งไม่ขยับตัวอีกเลย เฮ้ยอย่าเป็นอะไรนะเว้ย ผมรีบจับให้มันพลิกหงายขึ้นมา ไอ้เก่งยังอยู่หรือเปล่าวะ แต่ในตอนนั้นเองไอ้เก่งลืมตาตื่นแล้วจ้องมองมาที่เราสองคน ไอ้ป๋อยเห็นเช่นนั้น ก็ถอนหายใจ ไอ้เก่ง มึงไม่เป็นไรใช่ไหม ผมจับมือของมันฉุดให้ลุกขึ้นนั่ง มึงเป็นอะไรหรือเปล่าไอ้เก่ง ทว่าไอ้เก่งกลับไม่ยอมตอบมองมาที่ผมสองคนด้วยสายตาแปลกๆบ่งบอกว่ามันไม่พอใจกับอะไรบางอย่าง ไอ้เก่งอะไรของมึงเนี่ยมองกูแบบนี้จะหาเรื่องเหรอ แต่ไอ้เก่งไม่ได้ตอบอะไร มันยังจ้องเขม็งเข้ามา สีหน้านั้นดูจริงจังเป็นอย่างมาก เดี๋ยวนะ ผมจ้องสบตากับมันไอ้เก่ง มึงแกล้งพวกกูเหรอ เออว่ะไอ้ป๋อยแสดงสีหน้าไม่พอใจมึงเล่นอะไรวะไอ้เก่งสนุกมากเหรอ ทว่าไอ้เก่งยังจ้องเขม็งเข้ามาไม่เลิก อีกทั้งยังเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นยะเยือก พวกมึงลบหลู่กู ฮะ มึงว่าอะไรนะผมแสดงสีหน้าไม่พอใจหมัดทั้งสองกำแน่น ไอ้ป๋อยก็ไม่ต่างกัน ไอ้เก่ง มึงก็รู้ว่ากูไม่เล่นเลอะเทอะแบบนี้ แต่ไอ้เก่งก็ยังไม่ยอมหยุด กูไม่ได้เล่น กูจะทำให้พวกมึงรู้สำนึก ผมซัดหมัดเข้าหน้าส่งไอ้เก่งหงายลงไปกระแทกพื้น สำนึกพ่อมึงสิ ว่าแล้วก็ยกตีนกระทืบซ้ำจากนั้นก็เตะเข้าไปที่ชายโครงอีกสามสี่ป้าบ กูขอด้วยคนเถอะวะ ไอ้ป๋อยรีบเข้ามาผสานบาทากระทืบมันลงไปสี่ห้าครั้งก่อนจะฉุดร่างไอ้เก่งขึ้นมาแล้วซัดให้ร่วงลงไปอีกรอบ เสียงร้องโอดโอยดังขึ้นไอ้เก่งตะเกียกตะกายหนีปากร้องขอชีวิตแต่ผมกับไอ้ป๋อยไม่สนใจลากคอมันกลับมาแล้วกระทืบซ้ำ กูเตือนมึงแล้วนะไอ้เก่ง อย่ามาโกรธกูทีหลังแล้วกัน หลังจากกระทืบจนพอใจ เราก็พบว่าไอ้เก่งนอนแน่นิ่ง สลบไปตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้ แต่หลังจากนั้นไม่นาน ก็มีเสียงดังคลิกมาจากประตูห้อง ผมกับไอ้ป๋อยหันมองหน้ากัน ก่อนจะเดินไปลองเปิดประตู ปรากฏว่าประตูเปิดออกอย่างง่ายดาย จนผมแทบไม่อยากเชื่อ อะไรวะ นึกจะเปิดก็เปิด อารมณ์แปรปรวนจัง เมื่อเป็นเช่นนั้นผมกับไอ้ป๋อย ก็ช่วยกันพยุงร่างของไอ้เก่งออกมาจากห้อง ตอนที่เราสามคนก้าวพ้นธรณีประตูมาแล้ว ก็มีลมวูบหนึ่งพัดเข้ามาให้ประตูงับปิดดังปัง ไอ้ป๋อยหันกลับไปหมุนลูกบิด เอ้า มาล็อกอีกละ อะไรอีกวะเนี่ย ช่างมันเถอะ ผมหันไปบอก น่ารำคาญ ถ้ากูเป็นผอ.จะสั่งทุบมันทั้งตึกเลย ในตอนที่เราสามคนเดินออกมา ไอ้เก่งก็ลืมตาตื่นขึ้น เกิดอะไรขึ้นวะ แล้วกูหลับไปตอนไหนเนี่ย ว่าแล้วมันเริ่มส่งเสียงครวญคราง เพราะรอยช้ำที่อยู่ทั่วตัว อะไรวะเนี่ย ทำไมกูเป็นแบบนี้ ผมหันไปว่า มึงไม่ต้องมาพูดเลยไอ้เก่ง มึงทำตัวเองทั้งนั้นแหละ ไอ้เก่งยกมือขึ้นมาเกาหัว ทำอะไรกูไม่เห็นจำได้เลย เออ มึงไปนึกต่อที่บ้านแล้วกัน แล้วเมื่อพวกเราทั้งสามคนเดินไปถึงบันไดชั้นสอง ก็มีแสงไฟฉายส่องเข้ามาจากด้านล่าง ปรากฏว่าเพื่อนของไอ้ป๋อยเดินเข้ามากับลุงแดงพานโรง นี่ไง ผมบอกว่ามันอยู่ที่นี่จริงๆ เขาบอกกับพานโรง ลุงแดงขมวดคิ้ว เอากุญแจออกมาไขเปิดลูกกรง อะไรวะ เมื่อกี้เราก็เดินหากันตั้งสองรอบ ไม่เห็นมีเลย ได้ยินแบบนั้นผมจึงบอกไปว่า ไม่แปลกหรอกลุง ก่อนหน้านี้ผมอยู่ในห้องสองหนึ่งสาม ฮะ ห้องสองหนึ่งสาม ลุงแดงทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ ไม่จริงหรอก พวกเองอย่ามาโกหกข้า โกหกอะไรล่ะลุง ไอ้ห้องบ้านั่น โคตรรกเลย ลุงพาคนไปทำความสะอาดบ้างสิ เมื่อลุงแดงได้ยินเช่นนั้น ปากก็อ้าค้าง ดวงตาคู่นั้นเบิกโพลง มือทั้งสองข้างสั่นพับๆ ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ ขอบคุณมากนะลุง เราสามคนใช้จังหวะที่ลุงแดงกำลังยืนตัวสั่น รีบก้าวเท้าฉับๆไปด้านล่าง ต้องรีบออกจากที่นี่ให้เร็วที่สุด เดี๋ยวลุงแกนึกเรื่องบุหรี่ขึ้นมาได้ ผมขี้เกียจไปนั่งตากแอร์ในห้องปกครอง